เธอไม่เป็นอะไรนะ
ขอบใจนะ ถ้าไม่ได้เธอ ฉันคงตายหาไปนานแล้ว
ไม่เป็นไรนะแล้วข้างหลังคุณมีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ ทุ่ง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 แย่ทุ่งทุ่ง
มันมัน อี
ยี่ไม่เลย
ทุ่งทุ่ง
โอ้ my god ไว้ชีวิตกูเลย โอเคหมู เกือบเฉียวหน้าแล้วกู
จ้ะ สงสัยมันต้องเจอของดี
แฮ่พวกแกนี้เป็นรอดหรอก สวยงามสุดหล่อ เลียกันเป็นแถบเลยนะมึงน่ะ โอเคตอนนี้พวกเราสำเร็จแล้ว ยังไม่สำเร็จหรอกเว้ยถอยกำลังถอยกำลังไปตายหาเสียหมด
โอ้เชี่ยเลยเนี่ย ไอ้
แม่งเอ้ย เลื่อนไปไกลเลย ฮะ
หน่อยแน่
นี่เธอจะทำอะไรล่ะ
ครั้งนี้
โย่
เพื่อคิริโตะ
ไอ้หน
ที่รักของฉัน
ูเธอไปสู้กับมันเหรอ
นี่แกคิดหรือว่าจะจัดการข้าได้อะ
บ้านะ
ไม่มีทาง
มูฮ่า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 ไปตายห่าซะ เยี่ยม
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ย
จ้าเอาเว้ย
เธอจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
นี่อะไรเนี่ย
นั่นลาทีวีแมนเหรอ
หลบไปซะพวกเราจะจัดการตรงนี้เอง
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย ไม่ฟังแล้วไง ไม่ไหวครับแบบฟู คิดว่ากระสุนโง่ๆทำอะไรก็ได้วะฟูครับฟู นิ้วนิ้ว
นิ้วนิ้วบ้านพ่อมึงไอ้สัตว์หมดเวลาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ย
ไปต่อซะ
เฮ้ย หมูฮ่าฮ่าฮ่าไปตายกันเสียหมดเลยเออเออโอ้ยอะไร
แน่ไอ้
โอ้ยเหี้ย
มีใครสักคนต้องตาย แต่ไม่ใช่ตัวเอง
อ๋อก็มึงไงล่ะมูฮ่า
แม่แม่เจอนี่เป็นอะไรเป็นไง
กระสุนหน้าโง่เราจะไม่ได้หรอกฮูฮ่า
โอ้ยซามากไงวะโอ้ย
อร่อยจังเลยนะ
ลำแสงพิฆาตดวงตา
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ฉันมีจะมาตามเว้ย
เล่นไปแล้วไงเฮ้ย
อ่า เชียแล้ว
โอ้ย ใครกันวะ
ถามได้กูไงที่จะมาปิดชื่อมึงอ่ะ โอ้ยมีแมงวีแมงว่า ไปตายซะ
เฮ้ย
จำก็มอง
โอ้ย จำก็มองครับก็เจอนี่นะครับ เละเป็นขี้ ไททันของพวกแกนะไม่อยากให้พวกแกตายแบบนี้หรอก เพราะฉะนั้น รีบหนีไปซะ เอ๊ะอะไรวะ
เอื้อมีบาเลียแล้วไง้อ่ะ
โอ ยเชี่ยแม่งบาเลียอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเชี่ย
เอ้ยสงสัยต้องเปิดโหมด speed นะครับฟู
แน่จริงก็มาดิวะ
นี่แน
โอ้ยโอ้ย
่ นี่แน่
ไม่ไหวแล้วโว้ยโอ้ย
นี่แน่ ไปตายหาใส่หมด
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ยอะไรวะ
นั่นลูกกระสุนของใครวะ มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิอ๋อ
เฮ้ย
เล็บขี้เลยมึงอ่ะ เดี๋ยวเขาปากแซบแถวเนี้ย
มึงมาด
เอ้ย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 ิ
แกไม่สามารถฆ่าคนที่ตายไปได้แล้ว
โอ้ย
เพราะฉะนั้นฉันจะแสดงให้ดูว่าโลกหน้าของแกจะเป็นยังไง
เฮ้ยขอโทษขอโทษ ชิดเคแม่งเละเป็นโจ๊ก
แม่เหี้ย
ไม่เป็นไรนะฮะไอ้หนู อืม เอาล่ะตอนนี้พวกเราได้ออกไปยกทุกคนไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นไปซะ ที่สาม
รู้สึกว่ามันยังไม่หมด
เอาไว้ที่หลังก็ได้ไม่ใช่เหรอ
มูฮ่าฮ่าฮ่า
ลาลาลาวาลาลาเล
มูฮ่าฮ่าฮ่า โลตะลา
ไอ้พวกขี้
เก
ลาลา
เงา
ลาวา
ทำไมแกไม่เอาตัวใหญ่ๆมาสู้กับกูวะ แล้วนั่นใคร
ทีวีแม่นายหมายนายหมายถึงอะไรเอาเชียโอ้โห คูดิ แกไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้วไอ้สกปรกงี่เง่า
เดี๋ยวมึงก็เจอของดีจากดาบกูเนี่ยแหละ